สวัสดีครับผมสหรัฐอเมริกานะฮะ ก็กำลังจะกลับบ้านครับไปซื้อเสื้อมือสองมานะฮะอันนี้ก็เป็นต้นไม้ใช่ไหมเห็นไหมฮะ เป็นจะเหลืองจะแดงจะอะไรต่างๆ จะเริ่มร่วงนะครับผม ตรงนี้ใครมาถึงก่อนก็ไปก่อนนะฮะ สี่แยกแบบนี้นะครับผม ก็มีเกาะกลางเยอะแยะนะ เนี่ยผมมาถึงก่อนผมก็ไปก่อนไม่มีใครมานะ ประมาณแบบนี้นะต้อง ไม่ใช่ผ่าไฟแดงนะมันเห็นนะเนี่ยกำลังกลับบ้านทางนี้นะ สหรัฐอเมริการัฐมินนิโซตาเหนือสุดในอเมริกานะ ติดแคนาดา จากนี่ไปแคนาดานะชายแดนประมาณแปดกิโลอ่าแปดชั่วโมงนะครับผม ที่พูดนี่ยังไม่เคยไปนะ นะฮะ ที่พูดนี่ยังไม่เคยไป ก็อยากจะไปอยู่นะครับผม คาดว่าถ้ามีอันนี้เห็นไหมต้นไม้นะออกเหลืองออกแดงต่างๆนะครับผม แล้วก็สุดท้ายร่วงนะฮะ สุดท้ายร่วงหมดเลยนะฮะไม่มีใบสักใบเลยนะ ไอ้ที่มันไม่ใบมีก็จะเป็นพวกต้นสดเนี่ยมันไม่ผลัดใบนะ มันไม่ตายมันไม่ผลัดใบอย่างอื่นเขาไปหมดแล้วนะครับผม อันนี้ไฟแดงอยู่นะครับเราก็จะตรงไปนะ ถือว่าเป็นทางลัด ถ้าบ้านเก่าก็เลี้ยวขวานะ ร้านอาหารไทยก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี้แต่ว่าเป็นของคนม้งเออขอโทษไม่ใช่เป็นของคนม้งนะ ภรรยาลูกเคยมาทำงานที่นี่นะหลายเดือนเหมือนกัน โอ้ให้สิบดอลเองนะ ต่ำสุดก็คือสิบดอลครับผม แต่ถ้าเราอยู่กินกับเขาถ้าเก้าดอลแปดดอลเนี่ยผมว่าใช้ได้เลยถ้าเปรียบเทียบนะเอางี้ดีกว่า ตีราคานี้เลยนะครับผม ถ้ารัฐอื่นเขาให้มากกว่านี้ถือว่าสุดยอดแล้วแต่งานอาจจะมีเยอะคุณอาจจะได้ยืนทั้งวันนะครับลักษณะนั้นงานมันเพียบไงนะฮะ ลักษณะนั้นแต่รัฐนี้งานมันไม่เท่าไหร่นะบางร้านก็ยุ่งนะแต่ต่ำสุดเนี่ยเขาก็ให้สิบเหรียญอยู่แล้ว เขาก็ต้องรู้อะให้น้อยเกินไปคนก็ไม่อยู่หรอกใช่ไหมฮะลักษณะนั้นนะฮะอันนี้รู้สึกมันจะเอียงนิดหน่อยนะใกล้จะถึงบ้านแล้วเหลืออีกสักสองสามกิโลแล้วนะครับผมก็ทักทายมันมิตรสหายทุกคนนะฮะสหรัฐอเมริกาทางนี้ก็เป็นลัดไปบ้านนะไปซื้อเสื้อมือสองมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูบ้างนะฮะรายการสดไม่ได้อะไลฟ์สดนะเนื่องจากว่ามันอะไรเดียวมันขาดขาดหายหายยังไงไม่รู้อุ้ยอันนี้ล้อนี่เป็นยังไงแล้วอ่ะอุ้ยล้อหลุดครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยล้อหลุดเลยนะฮะเหมือนว่าเอียงไปเลยแค่อันนั้นหักอ่ะแกนหักนะครับผม แกนหักนะ ลักษณะนั้น นะนี่ลากเรือลากอะไรไปด้วยนะครับผมเรือยอชต์เรืออะไรนะ แต่เริ่มหนาวแล้วนะตอนนี้นะครับผมสหรัฐอเมริกานะครับ ปิดคลิปนี้ก่อนแม่อ่ะมันได้ห้านาทีกับอีกหนึ่งวินาทีนะ หรือให้มันหมดไปเลยก็ได้ นะมันจะได้จบแล้วผมก็จะได้บันทึกใหม่นะ ได้สองสามคลิปแล้ววันนี้ อันนี้ใครมาถึงก่อนไปก่อนนะครับผมตัวนี้นะฮะ นี่สวนสาธารณะก็จะเลี้ยวซ้ายครับผม คนม้งคนกะเหรี่ยงเดินเพียบเลยที่นี่นะ อันนี้เขาทำอะไรไม่รู้เนาะ นะ ก็ สหรัฐอเมริกานะใครจะมาก็ทักทายมานะ จะได้ตอบไปได้ เห็นไหมต้นไม้กำลังเหลืองกำลังแดงนะ อันนี้ออกเหลืองเลยต้นอื่นเดี๋ยวก็เหลืองตามนะ แล้วแต่ แต่ต้นสนมันจะไม่ผลัดใบนะครับผมสังเกตดูนะ ต้นสนนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้หมดเดี๋ยวก็ต่อไปเรื่อยๆเนาะ ลักษณะนั้นนะฮะ ก็ติดตามด้วยนะครับกด subscribe นะฮะ ช่วงนี้ก็ขี่รถไปแบบนี้ อนาคตก็จะลงรถด้วยนะฮะไปถ่ายตรงนั้นตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็จะมีอยู่นะโอ้ยอันนี้หลุดหลุดหลุดก็จะถ่ายร้านมงร้านอะไรบ้างซูเปอร์มาร์เก็ตนะก็เคยถ่ายไปบ้างนะถ้าติดตามนะ ลักษณะนั้นนะ มันไม่มีกล้องที่ดีนะฮะแค่กล้องโทรศัพท์ก็ทำไปก่อนถ้ามันแบบว่าส่ายอย่างนี้นะมันไม่ส่ายนะลักษณะนั้นนะครับผม เอ๊ะทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย